ตรงนี้ขาดการติดต่อทั้งตรวจสอบซ้ำๆไปหลายวันแล้วทำไมมารอสูรครีบเดียวถึงยังปรากฏตัวได้อีกล่ะเรื่องแบบนี้เขาไม่เคยประมาทเลยนะให้ตายเธอได้แบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เจียวโจเอล พวกเด็กๆล่ะหยุดทำไมกันไล่ตามไปสิตัวเองก่อนทางไปทางของมันสิ้นสุดแค่ตรงนี้มารอสูรครีบเดียวน่าจะดำดิ่งลึกลงไปที่จุดนี้แหละพื้นที่ด้านหน้านั้นเรายังไม่ได้ทำการสำรวจเลย ฉะนั้นเราไม่ควรผีพลามเข้าไปนะ พี่ครับไอ้เวน ตำหนิฉันสิ เอาเลย ทั้งหมดเป็นความผิดของฉันเองที่ไม่ยืนยันให้มันชัดเจน ด่าฉันสิ เรากลับกันก่อนดีกว่าไหมผู้คนคงตื่นตระหนกกันหมดทั้งเมืองแล้วมั้งพวกเราทั้งสามคนไม่ควรออกจากเมืองนะหลังจากนั้นก็ค่อยส่งทีมสำรวจออกไปสำรวจรอบๆเมืองให้ละเอียดถี่ถ้วนเพื่อตรวจสอบดูว่ามีมารอสูรคลิปเดียวตัวอื่นอีกไหม ทั้งเด็กทั้งสี่คนนั้น จากสถานการณ์ในตอนนี้นะมันเป็นเรื่องที่ใครๆต่างก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นทั้งนั้นเราต้องใจเย็นๆเข้าไว้ฉันเข้าใจดีว่ามันยากสำหรับคุณเธอกลับไปก่อนเธอฉันจะตรวจสอบอีกสักรอบไม่ต้องห่วง นี่นาย ทั้งนายนี่มัน งั้นนายต้องรีบกลับมาให้เร็วที่สุดก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินนะ ตกลงไหม เข้าใจแล้ว เราเกลี้ยกล่อมเขาได้ซะที่ไหนนายก็รู้ อาฉันรู้หน้าในตอนนั้นน้องชายของเขาก็ถูกมารอสูรลักพาตัวไปแล้ว ก็เอาแต่โทษตัวเองอยู่ลึกๆถ้าน้องชายของเขายังมีชีวิตอยู่คงอายุไล่เลี่ยกับเด็กพวกนั้น เด็กๆเหล่านั้นคงทำให้เขานึกถึงน้องชาย หือ ที่นี่ที่ไหน ใต้ดิน เหมือนทุกคนจะยังมีชีวิตอยู่ เจ้าตื่นแล้วหรือ มารอสูรครีบเดียว ตื่นก่อนใครเจ้าแตกต่างจากพวกมนุษย์ แตกต่างมากข้าอยากรู้ ทำไมเจ้าถึงมีกลิ่นไอเหมือนพวกเรา ลมปราณมนุษย์กลิ่นไอนั้นทำไมถึงแข็งแกร่งกว่าข้า พล่ามหาเหวอะไรวะ โอ้ช่างว่องไว โธ่เว้ย หากเป็นชาติก่อนฉันตัดหัวมันได้ก่อนที่มันจะตอบสนองด้วยซ้ำต้องช่วยพวกเขาทั้งสามคนให้ได้ มันเป็นมารอสูรคอสีแดงการเคลื่อนไหวมีความยืดหยุ่นสูงด้วยข้อต่อที่สร้างมาเพื่อให้เคลื่อน ที่ได้อย่างว่องไวทำให้การตอบสนองและโจมตีได้อย่างรวดเร็วเหนือชั้นขึ้นแต่ด้วยเหตุนี้ไงล่ะข้อต่อจึงขาดการปกป้องจากผิวหนังหุ้มที่แข็งและหนาเป็นทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนในตัวของมันเองไม่มันไร้ประโยชน์